วันอาทิตย์นี้ครับ 23 มิถุนายนนะฮะท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็มีกำหนดการเตรียมลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองนะครับเพื่อติดตามพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ แล้วก็ดูเส้นทางการจัดการแข่งขัน F1 รวมถึงตรวจติดตามโครงการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ เช่นด้านมาตรการส่งเสริมการลงทุนในเขตพื้นที่ของ EEC นะครับกำหนดการคร่าวๆครับประมาณ 10นาฬิกา45 นาทีครับนายกพร้อมคณะจะเดินทางมาถึงที่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะฮะหารือเกี่ยวกับประเด็นปัญหาการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ เพื่อรองรับการลงทุน EEC นะที่สนามบินอู่ตะเภาครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง แล้วจากนั้นนายกก็จะไปดูเส้นทางการแข่งขัน F1 บริเวณเขาพระตำหนักอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปตรวจติดตามเร่งรัดการก่อสร้าง โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 ที่ท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาชลบุรีนะครับ จากนั้นก็กลับกรุงเทพมหานครนะฮะส่วนทาง NBT ภาคกลางของเราก็จะมีรายการพิเศษนะครับนะคนคุยข่าว special นะฮะช่วงเวลาประมาณสักบ่าย2:30นะครับถึงบ่าย3นะดูก่อนฮะดูก่อนดูภาพเมื่อสักครู่นี้ก่อนครับบ่าย2:30ถึงบ่าย3นะฮะวันอาทิตย์นี้ครับก็เกาะติดภารกิจของท่านนายกเศรษฐานะครับเดี๋ยวพบกับพี่แมวหาไทยการนะทางทีวีก็กดช่อง 11 นี่แหละครับ แล้วก็ทางออนไลน์นะครับที่ Facebook Live NBT ภาคกลางนะฮะ